โม อมีนาเผยคำพูดเบิร์ดถึงแตงโมได้ยินแล้วปวดหัวใจมากล่าสุดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ดาราสาวโม อมีนาพินิจเพื่อนของแตงโมได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อติดตามการค้นหาดาราสาวเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ว่าทราบข่าวตั้งแต่ 4 ทุ่มทราบจากเพื่อนๆโทรแจ้งกันแล้วก็ขับรถไปรับกันไปหาพี่เบิร์ดแฟนพี่โมเลยแล้วก็ไปอยู่ที่ท่าเรือแต่ไม่ได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งเพราะเราไม่อยากไปรบกวนการทำงานส่วนหนึ่งพี่ๆก็ไลฟ์สดนักข่าวก็อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่อยากไปรบกวนพี่ๆพวกเราไม่มีใครไหวจริงๆไหนจะช็อกเราไม่ได้อยากจะเชื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคิดว่าพี่โมว่ายน้ำไปเกาะอยู่ที่ไหนหรือเปล่าไปนอนหลับตรงไหนหรือเปล่านางก็ผ่านมาตั้งเยอะพี่โมเขามีฉายาแมวเก้าชีวิตพวกเราก็นั่งรอให้กำลังใจกันอยู่อีกที่หนึ่งยังคงไม่อยากมีใครพูดอะไรเมื่อถามว่ารู้จักกลุ่มที่ไปกับแตงโมตอนเกิดเหตุไหมโม อมีนากล่าวว่าไม่รู้จักเลยรู้จักอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นคือผู้จัดการของพี่โมที่เหลือไม่รู้จักเลยไม่สนิทพี่เบิร์ดก็ไม่ได้ไปด้วยพี่เบิร์ดทำงานอยู่ที่เมืองทองเมื่อถามว่าแฟนโมตอนนี้สภาพจิตใจน่าจะแย่โม อมีนากล่าวว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโมยอมใจเขาจริงๆเราก็พยายามเตือนเขาว่าให้มีสตินะเพราะเขาอยากลงเรือไปหาพี่โมเองเราก็ไม่ห้ามให้เขาใส่เสื้อชูชีพถือไฟฉายแล้วก็เอาเรือยาวออกไปไปสักพักก็กลับมาพี่เบิร์ดบอกว่าน้ำตอนกลางคืนน่ากลัวจริงๆพี่เป็นผู้ชายเขายังแบบคือเขาเสียใจจริงๆเขาพูดว่าทำไมพี่ไม่ไปกับโมพี่ไม่น่าทำงานเลยทำไมพี่ไม่ไปดูแลปวดหัวใจอยู่เหมือนกันเห็นแล้วก็โอ๊ยทุกคนแย่หมดเราก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรจนกว่าเรื่องจะกระจ่างว่าเรื่องเป็นอย่างไรเหตุการณ์ไปมาเป็นอย่างไรมันเป็นยังไงกันแน่เราอยากรู้จริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ